<laughs> ดูดิ แมวเค้ก3ตัวนะ แล้วก็อันนี้อะไรนะ โห มีแมว festive แมวอะไรโอ้เอาออกไปแล้วคนหนึ่งก็นี่คือภาพที่ผมอัดไว้ตอนเข้าไปใน Trade Plaza นะ จะสังเกตว่าเราจะเห็นสัตว์ยักษ์เป็นเรื่องปกติมากขึ้นแล้วนั่นเองด้วยความที่ว่าตอนนี้เนี่ยราคามันถูกลงค่อนข้างที่จะเยอะละ Pet Simulator X ใกล้ตายแล้วจริงเหรอ ก็เรียกได้ว่า map แบบนี้เนี่ย เชื่อว่าใครที่เล่น Roblox เนี่ยก็น่าจะรู้จักกันแทบทั้งหมดนะ ก็คือหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้จักแบบนี้เป็นอย่างดี เพราะว่า map แบบนี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปี 2021 ที่ผ่านมา แม้แต่คนที่เพิ่งสมัคร Roblox มาใหม่เนี่ยส่วนมากก็อาจจะมาเล่น map แบบนี้เป็น map แรกเลยด้วยซ้ำก็คือเป็น map ที่เราเหมือนเลี้ยงสัตว์แล้วก็แบบว่าเก็บเหรียญตีกล่องตีอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วก็เราก็จะได้เงินแล้วก็ซื้อสัตว์เลี้ยงสะสมเงินสะสมสัตว์เลี้ยงไปเรื่อยๆ โดยประมาณนี้อะไรก็ว่ากันไปนะสำหรับ map แบบนี้ ซึ่งก็เป็น map simulator ที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็น map ที่มีคนเล่นเยอะมากๆเลยในปีที่ผ่านมา ซึ่งได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะสูง แต่สุดท้ายแล้วงานเลี้ยงก็ต้องย่อมมีวันเลิกลานะทุกคนก็คือตอนนี้ด้วยความที่พอผ่านไปสักพักเนี่ยเราก็เริ่มหมดมุกแล้วนั่นเอง แล้วก็ Developer ก็เริ่มไม่ค่อยที่จะอัปเดตอะไรมากละ ซึ่งอันนี้เนี่ย Big Game เนี่ยเขา plan จะไปทำเกมใหม่หรือทำอะไรต่อ อันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันไป ส่วนในส่วนของ Pet Simulator X เองก็ยังไม่ได้เรียกว่าตายเอาขนาดนั้นนะทุกคน แค่แบบปีที่แล้วมันเป็นกระแสค่อนข้างที่จะแรง แล้วก็แบบโหเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเล่นกับเพื่อนกับอะไรกันแบบเต็มไปหมดเลย แต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นเหมือนเกม map ใน Roblox map แบบนึงแล้วนั่นเอง ซึ่งมันก็ยังเล่นได้สนุกเหมือนเดิมนะทุกคน แต่ด้วยความที่ตอนนี้เนี่ยปัญหาในเกม Pet Simulator X เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีหลายอย่างที่ทำให้พังอย่างเช่น การใช้โปรมา dupe สัตว์เลี้ยงแล้วก็ขายกันเต็มมาหมด แล้วก็การที่มีคน scammer เยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเกมนี้เนี่ยก็มีเด็กเล็กเล่นค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มีคนโดนหลอกลวงอะไรไปบ้าง หรือว่าปัญหาพวกสัตว์หายพวกอะไรในธนาคารเนี่ยแหละซึ่งเจ้าของเกมเขาก็พยายามซ่อมอยู่ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันก็ยังมีบั๊กอะไรหลายอย่างพอสมควรเลย รวมไปถึงระบบเกมเองเนี่ยก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงด้วย เพราะว่าอย่างที่รู้กันดีว่าตอนนี้เนี่ยสกุลเงินด้านข้างผมก็คือแบบขึ้นแบบหลักล้านแบบอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเต็มมาหมดละ คือตอนแรกเนี่ย Pet Simulator X มันก็มีอยู่สกุลเงินอันเดียวก็คือเหรียญสีเหลืองๆนี่ใช่ไหมแล้วก็พออัปเดตมาเรื่อยๆ พอเหรียญมันเริ่มตันเขาก็ต้องเริ่มมีแบบว่า Fantasy Coin มี Tech Coin เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเพิ่มต่อไปเรื่อยๆ ก็คือสัตว์เลี้ยงมันก็จะต้องเลขขึ้นสูงไปเรื่อยๆ แล้วก็สกุลเงินที่เลขมันขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็ไม่รู้จบสิ้นแล้วแล้วก็ไม่รู้จะไปยังไงต่อ บวกกับอีเวนต์ล่าสุดที่ก็เหมือนจะไม่ได้มีอะไรมากก็คือมันก็จะมีไข่อีสเตอร์เนี่ยที่อยู่รอบๆ แล้วก็อันนี้ผมจะให้ดูอันนี้คือ area สุดท้ายแล้วนะ คือเปิดออกมาเนี่ยเหลือแบบหลัก B <laughs> คือสัตว์เลี้ยงไม่มีประโยชน์อะไรเลยทุกคนคือต้องโชคดีอ่ะ ก็ณเวลาตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่มีคนเล่นประมาณ 60,000 กว่าคนนะทุกคน ซึ่ง 60,000 คนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูจากเฉลี่ย ดูจากแบบจำนวนคนเล่น map ต่างๆอ่ะผมจะบอกว่ามันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะอยู่นะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เยอะที่สุดอย่าง Blox Fruits อย่างอะไรอ่ะ Brookhaven พวกนี้จะอยู่ประมาณ 200,000 ซึ่งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ Pet Simulator X ก็เคยอยู่ในระดับประมาณ 200,000 เหมือนกัน ซึ่งถ้าเรามาดูจากกราฟจำนวนผู้เล่นเนี่ยในเวลาต่างๆเนี่ยก็อันนี้มันก็จะขึ้นลงไปเรื่อยๆนั่นก็คือมันก็จะมีเวลาที่คนตื่นคนหลับอะไรทั่วโลกบางจังหวะมันก็จะคนเล่นน้อยเล่นเยอะอะไรแตกต่างกันไป แต่แนวโน้มตอนนี้ก็คืออยู่ในขาลงมากๆเลยจะสังเกตว่ามันจะแบบ new low อย่างเงี้ยทุกวันเลยก็คือต่ำลงเรื่อยๆก็ล่าสุดเนี่ยผมเห็นในทวิตเตอร์เขาบอกว่าทุบสถิติต่ำสุดในรอบอะไรสักอย่างนี้แหละก็คือทุบสถิติต่ำสุดมาแบบไม่แบบนานแล้วที่มีคนเล่นเหลือเท่านี้ 42,792 คน ซึ่งโดยภาพรวมตอนนี้สำหรับ map Pet Simulator X ก็จะประมาณนี้นั่นเอง ทีนี้เนี่ยก็ผมก็จะทิ้งคำถามปลายเปิดไว้อีกทีหนึ่งก็เพื่อนๆคิดว่า Pet Simulator X เนี่ย เรียบร้อยหรือยังหรือว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ยังอยู่ได้ปกติ แล้วก็เพื่อนๆยังเล่นอยู่หรือเปล่าคิดเห็นอย่างไรสำหรับเกมนี้อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ แล้วก็สำหรับ map แบบนี้จะมีการอัปเดตจะมีการทำอะไรต่ออันนี้ก็ต้องรอติดตามกันไปเนาะสำหรับบิ๊กเกมแล้วก็หรือว่าตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะไปทำเกมอื่นอะไรแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ได้มีข่าวยังไม่ได้รู้อะไรเหมือนกันนะทุกคน ซึ่งก็โอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ